เดี๋ยวครับผม ชิ้นเดิมที่กินนั่นแหละ <laughs> อืมหมูแดดเดียวอร่อยครับผมฝีมือลุงเอ็ก ไม่ได้โม้ครับผมอร่อยจริงสวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับมื้อเที่ยงมื้อนี้ นี่ก็เป็นหมูแดดที่ลุงเอ็กทำขายนะครับ มันเหลือก็เลยมาทอดซีมเบิ่งว่ามันจะแซ่บสมคำล่ำลือไหมครับนี่เป็นปลาเกลือฝีมือปานีครับมันเหลือปลาช่อนนะครับ ก็มาทอดกินครับผมนี่ครับอันนี้ปานีนี่ปานีกินข้าวเจ้านะครับ กับข้าวมีแค่นี้ครับผมมาครับแซ่บๆเหมือนกันครับผมหิวข้าวแล้วครับอ่าจัดส่งออเดอร์แล้วนะครับ หิวข้าวได้ปะเนี่ย อร่อยไหมฝีมือตัวเองอะ
อร่อยค่ะ
รับประกัน นี่ครับฝีมือปานีครับปลาเกลือ เอาอย่างก่อนพี่น้องมา ลองหมูแดดเดียวฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บครับผม เหลือจากลูกค้านะครับ ลองปลาเกลือฝีมือปานีครับผม โอ้ยหมูกระโดดออกจานนอกจานแล้วเฮ้ย <laughs> นานๆลุงเอ็กจะถ่ายคลิปกินนะครับไม่ค่อยถนัดครับผม อืม แซ่บสมคำล่ำลือครับ ตามด้วยตำบักหุ่ง
เดี๋ยวจะค่ะ
หมูแดดเดียวครับผมชิ้นเดิมที่กินนั่นแหละ <laughs> อืม หมูแดดเดียวอร่อยครับผมฝีมือลุงเอ็ก มันในโม้ครับผมอร่อยจริง วันนี้เล่นปูแล้วครับผม ปลาช่อนก็อร่อย ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มาครับแซ่บๆครับผม
เล่นอยู่คนเนี้ย เออหมดแรง
อ้าวคลิปนี้ก็กินให้เบิ่งซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อบ่ทันอิ่มหรอกครับ เดี๋ยวแม่จะกินต่อนะครับเด้อกินบ่ค่อยเก่งครับผมบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกินนะครับส่วนมากจะถ่ายคลิป ตัดหญ้าทำกับข้าวขายยำนะครับรับจ็อบทำออเดอร์ส่งลูกค้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ อันนี้ออเดอร์ทำออเดอร์เสร็จมันเหลือก็เลยลองมาทอดแล้วก็ลองชิมดูครับผมอืมก็อร่อยนะครับเพราะว่า ทำเองก็จะบอกว่าอร่อยครับถ้าบอกว่าไม่อร่อยรับรองว่าลูกค้าไม่ซื้อนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม